สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับที่ผมจะมาทำนายดวงชะตาของปี 2568 ให้ล่วงหน้านะครับ หลายๆคนเนี่ย สงสัยว่าพอขึ้นปี 2568 แล้วดวงชะตาของคุณจะดีหรือไม่ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพูดถึงโหราศาสตร์นะครับในแขนงต่างๆต่างก็มีวิธีการทำนายที่แตกต่างกัน ในโหราศาสตร์ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือโหราศาสตร์จีนนะครับสำหรับโหราศาสตร์จีนเนี่ยเรามีความเชื่อว่าชะตาชีวิตของคนเราเนี่ยขึ้นอยู่กับเทพเจ้านะครับโดยเฉพาะเทพเจ้า ไทสวยเอี้ยนะครับ เทพเจ้าองค์นี้นะครับจะมีอิทธิพลส่งผลต่อดวงชีวิตของคนเราเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวนะครับถ้าหากแม้นว่าปีใด ท่านเทพไทสวยเอี้ยเนี่ยเคลื่อนไปทับปีใดก็จะทำให้ปีนักษัตริย์นั้นนะครับได้รับอิทธิพล เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับถ้าทับพอดีเนี่ยอย่างในปี 2568 เทพเจ้าไทสวยเอี้ยก็จะเคลื่อนไปทับเข้ากับ คนนักษัตริย์กุลพอดีนะครับ ทำให้คนนักษัตริย์กุลเนี่ยจะมีการชงเกิดขึ้นนะครับการชงก็คือการปะทะนั่นเองจะมีการชงเกิดขึ้น 100% เต็มทีเดียวนะครับสำหรับคนนักษัตริย์กุลจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ตัวคุณจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับจะคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรต้องใช้ความรอบคอบมากเป็นพิเศษอย่าผลีผลามในการคิดการตัดสินใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์รวมทั้งเรื่องสุขภาพด้วยนะครับที่คุณจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทนะคนนักษัตริย์กุลนะครับสำหรับคนนักษัตริย์กุลเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะครับคำว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลายคนมองไปในแง่ลบเพียงอย่างเดียวแต่บางคนอาจจะเป็นไปในแง่บวกก็เป็นไปได้นะครับถ้าหากแม้นว่าเกิด ราศีของคุณนั้นมันมาเข้ามามีส่วนนะครับเช่น ที่มันดวงตก เจอเข้ากับดวงตกพอดีบางทีมันก็เปลี่ยนเป็นดวงดีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงดวงชะตานะครับของคนปีกุลเนี่ยถ้าคุณพยายามที่จะทำดีคิดดีแล้วอยู่ในความรอบคอบนะครับผมเชื่อว่าคุณผ่านได้แบบสบาย สำหรับคนนักษัตริย์กุลนะครับในช่วงปี 2568 เนี่ยเรามาเริ่มกันตั้งแต่ปลายปีนี้เลยนะครับก็คือปลายปี 2567 ถ้าหากแม้ว่าใครนะครับพยายามที่จะทำบุญนะครับ ก็จะช่วยเหลือเกื้อหนุนดวงคุณให้ดีขึ้นมาได้นะครับการทำบุญนะครับอย่างบางคนเนี่ยตามตำราต่างๆก็บอกว่าไปไหว้เทพเจ้าไท้สวยเอียเสียนะครับ ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ไปบริจาคเลือด ไปทำบุญในวัดต่างๆในตำรับตำราหลายคนมีความเชื่อว่าไปทำบุญให้ครบ9วัดก็จะดีนะครับ ไปบริจาคนะครับช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าคุณเอาไว้นะครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับในปี 2568 นี้ถ้าหลีกเลี่ยงการไปงาน ศพได้นะครับก็หลีกเลี่ยงสักหน่อยหนึ่งก็จะดีกับคุณมากนะครับสำหรับคนปีกุน นอกจากคนปีกุนแล้วมีอีก3ปีนักษัตริย์นะครับที่มีการชงแต่เป็นการชงแค่ 50% นะครับชงลดลงหน่อย อีก3ปีนักษัตริย์ที่จะชงนะครับก็คือปีมะเส็งครับปีงูเล็กนอกจากนั้นนะครับก็เป็นปีขาลและปีวอกนะครับ ทั้ง4นักษัตริย์ที่ชงเนี่ยคุณสามารถจะแก้ดวงได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ถึงเวลาให้ดวงตกก่อนแล้วมาแก้นะครับพยายามคิดดีทำดีใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบเอาไว้ก่อนนะครับตั้งสติครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่คำว่าสติมันจะช่วยได้นะครับยิ่งคุณใช้ ความมุ่งมั่นความตั้งใจในการใช้ชีวิตที่ดีพอนะครับจะคิดจะตัดสินใจอะไรต้องใช้เหตุผลนำหน้า ชีวิตคนเราผมพูดถึงอยู่เสมอนะครับว่าดวงชะตาฟ้ากำหนดมา 50% เจ้าชะตาตัดสินใจอีก 50% เพราะฉะนั้นถ้าหากแม้นว่าคุณเตรียมตัวดีคิดดีแล้ววางแผนชีวิตดีๆนะครับพยายามไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจไปในทางที่ดีแล้วมันจะทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นมาได้นะครับตรงกันข้ามครับถ้าคุณปล่อยดวงชะตาไปเฉยๆแล้วไม่ได้ใช้เหตุใช้ผลใช้ความรู้ ในการคิดในการตัดสินใจ แล้วดวงชะตาจะดีขึ้นได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นลองคิดลองตรึกตรองดีๆในการใช้ชีวิตนะครับผมเชื่อว่าคุณทั้ง4ปีนักษัตริย์ผ่านได้แบบสบายครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วอย่าลืมส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมาแล้วด้วยครับ สำหรับท่านที่ได้คิวแล้วถึงเวลาผมจะโทรกลับไปนะครับและจะดูดวงชะตาให้กับคุณตามที่คุณจองคิวเอาไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วจะอย่างไรเสียก็จะมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับตอนนี้ผมได้นำสินค้าที่ดีนะครับที่คุณสามารถเลือกใช้ได้นะครับถ้าต้องการจะดูสินค้าอะไรอย่าลืมกดดูข้างล่างนะครับ แล้วถ้าถูกอกถูกใจอย่างไรสั่งซื้อนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ